อัศจรรย์หลวงตา หลวงตาท่านออกจากวัดไปเยี่ยมโรงพยาบาลทุกวันทำงาน ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ท่านไปเยี่ยมวัดต่างๆ ขนของออกจากวัดสงเคราะห์ให้ทุกแห่งทุกคน แม้กระทั่งคนขับรถนำขบวนตอนท่านเดินทางไปเชียงใหม่ มีคนเล่าให้ผมฟังว่าตำรวจที่ขับรถนำขบวนของท่านขับรถไปตามหน้าที่แต่ใจเป็นทุกข์ เพราะไม่รู้ว่าจะหาเงินให้ลูกได้อย่างไร วันเปิดเทอมใกล้เข้ามาจนถึงจมูกแล้ว หมดหนทางจะหาเงิน 8,000 บาท หลวงตาท่านนั่งรถตู้ตามมาเป็นคันที่สอง ท่านคงพิจารณาเห็นความไม่สบายใจของคนขับรถนำขบวน ท่านสั่งให้จอดรถข้างทาง คนสงสัยว่าท่านสั่งให้จอดทำไม ท่านให้คนนำเงินไปให้คนขับรถคันหน้าคนละ 10,000 บาท ผมไม่เคยสงสัยเลยว่าหลวงตาท่านรู้ได้อย่างไร ผมมีท่านอยู่ในจิตใจผมโดยตลอดทุกเวลา ตั้งแต่เล็กจนโตใกล้เกษียณเข้ามาทุกทีแล้ว ผมอยู่กับท่านโดยตลอด ผมเป็นผู้เป็นคนจนถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะความเมตตาของท่าน ท่านเคยพูดถึงคนบางคนว่า จะไม่มีแผ่นดินอยู่และอื่นๆ ผมยังแปลกใจและคิดว่าคงไม่เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนี้จึงได้เห็นชัดว่าเรื่องที่ท่านพูดไว้เป็นความจริงทุกประการ ผู้คนคงเห็นความอัศจรรย์ของหลวงตามากขึ้นเรื่อยๆ คนใหม่ๆเข้ามากราบท่านมากขึ้น แถวใส่บาตรหน้าวัดก็ยาวขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนเป็นโต๊ะไม้ เดี๋ยวนี้เป็นโต๊ะสแตนเลส หลังคาอลูมิเนียม ยาวจนถึงสะพานเกือบจะเป็น2แถวแล้ว น่าดีใจที่มีคนเข้ามาทำบุญที่วัดมากขึ้น จนบางครั้งสมัยท่านอาจารย์ปัญญายังมีชีวิตอยู่ ท่านอายุมากแล้ว ฉันช้ากว่าพระองค์อื่นๆ ท่านยังฉันไม่เสร็จเลย โยมทั้งหลายรุกเข้ามารอบท่าน จนท่านลุกไม่ทันเลย